เอาละครับสืบสานประเพณีออก
มาเล
นี้ออกมาแบบนี้ก็ไม่ต้องว่าถึงบทบรรยายกันไว้ว่าสรรพคุณจะเป็นขนาดไหนเพราะเอากันเต็มร้อยเต็มล้านเต็มร้อยเต็มล้านเฮียแตงขี้แดงเฮียแตงหนะชี้น้ำเงินน้ำแตกกระจุยกระจายไปเมืองป่าปูอยู่ไม่ได้เพราะว่าพญาจระเข้กลุ่มพีร้ายจากจังหวัดพิจิตรกดจนมิดไปผายป่าตายลอยมาเป็นแผลต่างคนต่างคอต่างคนต่างเล่นใครจะเหยียบคันเร่งใครจะหัวเทียนบ่อน็อตจะหลุดหมดกระจายหัวทองกระทงเรือใครจะหักสลักใครจะพัง
ย
ไม่รู้ว่าสลักใครจะพังแต่ที่แน่ๆใครเล่นล่องน้ำสีแดงก็เล่นไปใครเล่นน้ำเงินก็เล่นไปแต่ที่แน่ๆยังมองไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเหนือใครแต่ว่าได้เปรียบเล็กน้อยนั่นคือล่องน้ำสีแดงครับท่านนายกบุญมีแก้วกับพลหลวเรือพระชายาชาละวันใส่เต็มพิกัดอันเต็มที่ในเมื่อใบต่อใบตาต่อตาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดไม่มีใครกลัวใครแต่เรือไม่ธรรมดาจากเอ๋ยจากอะไรจะทันไม่ทันเมื่อเรือดีของท่านนายกบุญมีพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาได้แล้วจ้า
เอาแล้วลอยหน้าลอยตาจะหนีตลอดปลอดภัยรอดตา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 พยาชาละวันเริ่มจะพุ่งแรงแซงหนีขึ้นมาพายแรงสีแล้วชาละวันหายแรงจากตลาดจะกอดได้หรือไม่ได้จะทันหรือไม่ทน
เอาละไว้จะทันหรือไม่ทันพญาชาละวันพยายามหนีแต่หนีไปเสียวหลังไปแต่ตอนนี้เริ่มไล่คุมเชิงไล่คุมจังหวะปล่อยให้จักรนารายณ์ปล่อยให้จักรนารายณ์เพราะจักรนารายณ์บอกจังเอาละไว้ไม่เป็นไร